หมอลงกรได้อะไรเนี่ย
เอา
ต่อยังกดกดข้างหลัง
จับ จับอันนี้ไว้
ไหนกดข้างหลังสองที
อือ
สบาย กดข้างหลัง
มาแล้ว วันนี้มาหาน้องพลอยหลังเลิกงานกันนะคะ อันดับแรกต้องอาบน้ำก่อน
มิ้งไปเอากล้วยให้มัน อาบน้ำก่อน
<laughs> อันดับแรกอาบน้ำก่อน กินน้ำก่อน อยู่ฝั่งไหนดี
สัญญาณไม่ค่อยถึง
ถึงไหมตัวนี้ ถึงไหม ถึงบอกเลย
เล่นเลยสายบ้านนะ
น้องพลอยอาบน้ำครับ พอพลอยได้ยินเสียงรถนะคะว่าอ้อมมานะคะ ก็ กระวนกระวายนะคะอยากกินกล้วยนะคะ อาบน้ำก่อนลูกแล้วค่อยกิน
นั่งลง
แสดงเขียวผิด
นั่งลง นั่งลงดินั่งลงดิ นั่งลง แล้วลงดิ
อืม
นอนลงนอนลง
สัญญาณถึงไหมเนาะภาพชัดไหมคะ ดูตูดดูตูดโอ้ยตูดตูดตูด
นอนมาฝั่งนี้ นอนมา
ภาพชัดไหมคะ
นั่งลง
นอน อาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินนะคะ เห็นฟันหนูไหมโอ้ไม่ใช่เห็นงานหนูไหมเห็นงานน้อยๆของหนูไหม
นั่งลง
นั่งลงก่อนแล้วค่อยกินนะจ๊ะคนเก่ง เนาะ แปรงฟันด้วยนะ ลืมถามพี่นัทเลยค่ะ งานยุ่งหลายลืมถามเรื่องเรื่องแปรงฟันช้างเลยค่ะว่าจะแปรงได้ไหม วันพรุ่งนี้เดี๋ยวน้องพลอยจะ เอ่ออะไรนะทายผลบอลยูโรนะคะ วันพรุ่งนี้น้องพลอยจะทายผลบอลยูโร
เออเออ
โอ้ช้างข้างบ้านเป็นไรเนาะร้องกันเสียงดังตุ้มตั้ม น้องพลอยสบายดีค่ะ
ปล่อยเล่นก็คือปล่อยเล่นฟังก็คือฟัง หูอ่ะมีไว้ฟังจำ
สองวันค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยว
ก็ อังกฤษ
น้องพลอยจะทายผลบอลยูโรบ่ายสองโมงนะคะ
ยืนหัว
ค่ะ
ยืนนะ
บ่ายสองโมงพบกันน้องพลอยจะทายผลบอล
ยืนนะ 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 อ๋อ
พี่เดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปทายผลบอลอยู่ตรงลานแสดงช้างเด้อ
ได้ครับชั่วโมง
บ่ายสองจ้า
ไปถึงบ่ายสองว่ายังไง
ไปถึงบ่ายสอง
ไม่น่าจะมาก่อนพี่
พี่ก็ไปไปก่อน
ก็นั่นแหละคือว่าเรื่องบ่ายสองใช่ไหม
จ้ะ
ใช่งานเริ่มบ่ายสอง
โอเค
เดี๋ยวจะไปจัดสถานที่รอ
ยืนนะ มา
อย่าเข้ากล้อง
เมื่อคืนน้องพลอยถูกไหมคะ ถูกอะไรคะ
ฮะ
<laughs> เมื่อคืนน้องพลอยถูกอะไรคะ หนูไม่ทราบคำถาม
คืออะไร
อ๋อ
งงไม่เข้าใจ
วันที่น้องพลอยไปหาแม่น้อยหนาขากลับร้องไหม ไม่ร้องไหมไม่ร้อง
ไม่ร้อง นอนปกติ
นอนปกตินะคะ
ก็มียายเขาดูแลอยู่เนาะ
ป้าป้า
เออมีป้า <laughs> ป้าจิมดูแลอยู่เนาะ
<laughs> มีป้าจิ๋มดูแลอยู่นะคะ
เห็นนะ
พลอยใจเย็นลูก เดี๋ยวค่อยให้กิน เดี๋ยวค่อยกิน
เด่นเลย ไม่ต้องกลัวมันปล่อยมันเด่นเลย
อ๋อทายผลเมื่อคืนไม่ได้ทายผลค่ะ เราจะให้ทายรอบชิงชนะเลิศอย่างเดียว
ไปดอกมันอยู่แถวนั้นแหละ
นะคะ
เป็นกองทรายใช่ไหมน่ะ
เล่นกองทราย เดี๋ยวให้เล่นก่อนแล้วค่อย
นี่ทำเด่นได้
จ้าจ้า
ไม่เห็นถ้ามันเห็นกล้วยมันจะเหนื่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปพร้อมป้าจิ๋มก็ได้ เพราะตรงนั้นมีที่ผูกผูกช้างเยอะอยู่
ได้ ได้ได้ได้
โอ้โห สนุกมาก สนุกมากครับแม่แม่ โอ้โห ชุบแป้งทอด ช้างชุบแป้งทอด <laughs> ช้างชุบแป้งทอดค่ะ พี่เฟิร์นเตรียมเตรียมกระทะหน่อยค่ะ ทอดเลย <laughs> เตรียมกระทะเลยค่ะ ทอดเลยค่ะ ช้างชุบแป้งทอดแล้ว <laughs> พลอยพรุ่งนี้ อังกฤษกับอิตาลีนะลูกพรุ่งนี้นะ อังกฤษกับอิตาลีนะ
มาลอยมา
ตอนนี้ก็สวนสัตว์
อิตาลีนะมาแรงเก่าด้วย
สวนสัตว์ไหนนะ
เอาเลยนะ
สวนสัตว์ไหนที่ทายไปแล้ว
มี
แม่มะลิเขาเขียวทายไปแล้วนะคะ
ก็สิงโตขาว
แล้วแล้วก็สิงโตขาวที่ขอนแก่นทายไปแล้ว ทายเป็นอะไร
เอา
ไม่รู้จะ
<laughs> แต่ทายไปแล้วเรายังไม่ได้ดูนะคะ เนื่องจากวันนี้
ไปไปก่อน
เนื่องจากวันนี้จับจับผ้าระบายวันเฉลิมพระชนพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ดูข่าวก็ จับผ้าระบายเพิ่งเสร็จแล้วก็มานี่เลยนะคะ
อ่าถอยมายังไม่มีกล้วยกินหรอกมา
นะคะ อันนี้เป็นสารประกำที่เอามาจากสวนสัตว์ดุสิตนะคะ
มาเลยมา มาหน่อยมา หน่อย
อ่ะอะไรนะเนี่ย
มา
ไปแล้วบัดเนี้ยอัน
หมุนหมุน อ่ะ มายัง
ถอย
เอายังจะให้เล่นยังป้อนเลยเปลี่ยนเสร็จแล้ว
มาก่อน
มามามาไอ้น้อย เห็นมา มา มา ฟังไว้นะฟังไว้นะมา มาแล้วเปลี่ยนแล้ว มา
คือตีแบบมันตีโค้งต้องแบบ
มาเปลี่ยน จะเอาป้อนกล้วยตรงไหนในคอกด้วยตรงไหน มาเร็วมามามา มาเร็วถอยมาลงมาถอยมา มาเดี๋ยวนะ
วิ่งทั่วแล้วค่ะ
มาเร็วมา
วิ่งทั่ววิ่งวนแล้วค่ะ
มาเร็ว
กินกล้วยไหมน่ะ กินกล้วยไหม นู่นนู่นนู่นกล้วย
นี่เร็ว
ไปกินกล้วยทางนู้นไป มานี่เร็ว มานี่เร็ว มากินกล้วยเร็ว
มาเร็ว
กินกล้วยเร็ว
ตีโค้ง ตีโค้ง
เออ
เอากาย เขาล่มเขาล่มร้อน
ช้าช้า
นี่ก็จะเป็นควานนุ้ยนะคะ ที่ดูแลน้องพลอยอีกคนนึงนะคะ ดูแลร่วมกันกับพี่เดี่ยวนะคะ สอนจุ๊บยังพี่เดี่ยว
ยัง
ยัง
ใจเย็น
ใจเย็นใช่ไหม <laughs>
มันติดกูนี่ก่อนตอนนี้มัน ยังไม่ค่อยติด มากเท่าไหร่
มีแต่คนให้ให้พลอยเลือกอิตาลีเลยอะพลอย
อิตาลีเก่าไง
เตะกับอะไร
เตะกับอังกฤษ
อืมไม่แน่นะ
ยูโรพวกนี้
เดี๋ยวแพ้ทางกันนะ
ไทย
แต่เก่าอยู่นะ
แล้วจะไม่เขาอยู่แล้วเดี๋ยวแพ้ทางกันต้องไงอ่ะ
พลอยพรุ่งนี้นะคะอิตาลีกับอังกฤษนะลูกนะ
ก่อนเลยมาขึ้น
อิตาลีกับอังกฤษ ไม่รู้
ซ้อมนะ
<laughs> มีมีแม่แม่ เอฟ ซี ว่าอะไรนะ
ให้เลือกอังไออิตาลี
ให้ให้ซ้อมให้เลือกอังกฤษไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวให้ติป <laughs> มีมีที่คอมเมนต์มา ให้
นะชอบอีกเนาะ
เออ
ให้ซ้อมให้ซ้อมให้เลือกอังกฤษให้ให้เอาเอาธงอังกฤษมาให้ดู แต่ก็วันนั้นก็ต้องแล้วแต่น้องพลอยนะคะ ว่าน้องจะเลือกอะไรพรุ่งนี้นะคะ ต้องดูว่าน้องพลอยจะเลือกทีมไหนระหว่างอังกฤษและอิตาลี วันนี้น้องเฟิร์นกับแอดมินอีกคนหนึ่งน้องสู้นะคะ ก็ไปทำธงเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมา
ทำเล็กๆไม่ได้น้อง
ทำสถานที่
น้องกลัวน้องไม่เห็น เราต้องทำใหญ่
อ๋อ ต้องทำป้ายใหญ่ๆ กลัวมองไม่เห็น ตายิ่งน้อยๆอยู่ <laughs> นี่ อิตาลีอีกหนึ่งเสียงแล้วพลอยเอ้ย พรุ่งนี้หนูจะเลือกอะไรเนาะ แม่แม่ เอฟ ซี ลุ้นนะลูก
ๆอืม
ช่วงนี้
คือสิได้โตจีนบ่บัดนี้เอาถ้าโตจีนเด้
โต๊ะจีนจะใหญ่หรือเล็กก็ขึ้นอยู่กับพลอยแล้วนะคะ วันนี้ <laughs> พรุ่งนี้นะคะ พลอยถ้าเกิดทายถูกจะได้โต๊ะจีนสองโต๊ะ ยาวยาวสองสองโต๊ะ แต่ถ้าไม่ถูกได้โต๊ะหนึ่ง <laughs> ถ้าพรุ่งนี้หนูทายถูกหนูจะได้สองโต๊ะนะลูก
โอ้ยนะครับ
เอาตรงนั้นมาให้มัน
ติดตามจากฮอลแลนด์ อู้ขอบคุณค่ะ จากฮอลแลนด์เลย
เอา
ต่างประเทศก็มา
ไก่มันจะกิน เอาให้มัน
เมื่อวานอากาศดีฝนตก น้องพลอยคงจะนอนเย็นสบายดีนะลูก ฟ้าร้องนี่ร้องไหมพี่พี่เดี่ยว ฟ้าร้องฝนตกร้องไหม
ก็ไม่ร้องมันก็เงียบดีนะมันก็ฝนปล่อยๆก็ดีอยู่
อ๋อ ทางนี้ฝนไม่ตกแรงใช่ไหม น้องพลอยไม่ร้อง ฝนตกไม่กลัว
แมวแมว
นี่นี่
แมว
สูงกว่านั่น
<laughs>
หาเขาป้อนถึงเขาป้อนถึง ป้อนถึงปากเลยนะ
อืม
แน่
แฮะแฮะปะปะ
นี่
อ่ามันคือพวกนั้นเกิดสูงกว่าเนี่ย
ไปไหนจ๊ะ อ๋อ จะไล่ไก่เหรอลูก ไปไปไปกินต่อ
อยู่นี่เอา
น้องพลอยอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ สูงกว่าพี่เฟิร์นแล้ว อ้วนกว่าพี่เฟิร์นแล้ว ถ้าเราจะไปหากระทะมาทอดช้างเชือกนี้นะคะ ก็คงจะหายาก
เดี๋ยวพี่ต้อมนี่เดี๋ยวพี่
เดินไปเดินไป
พี่อ้อมทำคลิปสองคำตอบผลบอลออกยังไง
ต้อมเด้อ เอาเอาแล้วบัดนี้ซื้อซื้อเอาเอาบัดนี้เอา
ก็ถ่ายถูก พี่ตุ๊กตาบอกว่าพี่อ้อมทำคลิปสองคำตอบผลบอลออกยังไงพลอยก็ถ่ายถูก <laughs> ยังไงก็จะให้โต๊ะจีนใหญ่ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่แหม่ม
รับก่อนนี่จะเอานะ
เดี๋ยววันจันทร์ คงต้องลงแรงไปตัดหญ้านะคะ น้องพลอยชอบกินอะไร
เอาในถุง
แต่หมอหมอไม่ค่อยให้กินเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพอย่างแตงโมเนี่ย หมอก็ไม่ให้กิน เพราะว่ามีสารเคมีเยอะนะคะ ผลไม้อื่นเนี่ยหมอก็
แต่ถ้าเป็นกล้วยเนี่ยเราเลือกที่แบบ
กล้วย กล้วยนี่ได้
ไม่ได้บ่ม
เพราะว่าอันเนี้ยเราก็ไม่ไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้บ่ม
ไม่ได้บ่ม เอ้ย บ่มให้มันสุกเองตามธรรมชาติ เราไม่ได้ราด
เราไม่ได้บ่มแก๊ส
ยาเร่ง
เราไม่ได้บ่มแก๊ส
เราไม่ได้ บ่มแก๊ส
ตามธรรมชาติ
นะคะบ่มตามธรรมชาติ แล้วก็ให้กินอะไรได้อีก กินขนุน กินสับปะรด
ได้ได้ขนมได้
หญ้าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นผลไม้ที่มีสารเคมีเยอะอย่างแตงโมไม่
มีช่อหรือเปล่านี่
เนาะ
เอา
ทำไมเอาทิ้งแบบนี้อ่ะ
อะไร
ผลนะ
อ่ะ
อ่ะ
นี่ไม่ใช่ผลนะนี่
มิ้นให้ไม่เอา
มิ้นน้องมิ้นให้ไม่กิน เฟิร์นลองให้ซิกินไหม
ดูขาเนี่ยดูขา
ดูค่ะ
สบายชิบหายเลย
แล้วไม่เอาเพิ่น
สบายใจ ไหนเฟิร์นไปลองดูดิ เฟิร์นให้กินจะกินไหม อ่ะพี่เฟิร์น เฟิร์นลองให้กิน
เอา
<laughs> ทิ้ง <laughs> ไม่กิน จะกินแต่ของพี่ควานนุ้ยอย่างเดียว เมลอนพี่นัทก็ไม่ยังไม่ให้ทานนะคะ
ไม่ได้ครับเมลอนไม่ได้ครับ มันน้ำมันเยอะมันทำให้ข้างในมันมีปัญหา
เมลอนพี่นัทก็ไม่ให้ทาน
เดี๋ยวท้องเสียอีก
อืม
ท้องอืดแน่นท้อง
อย่างอย่างอ้อยนี่ก็คือไม่ให้กินเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่
อ้อยก็ไม่ให้กินเยอะเหมือนกัน
แต่ถ้าพวกพวกเมลอนเนี่ยกินได้ท้องมันเสีย
มามามา
เพราะว่าก่อนที่เราจะจัดโต๊ะจีนอะไรให้ให้นะคะเราไปถามพี่นัทก่อน
โอ้ยไปไหน
ถามถามทั้งหมอนัทแล้วก็ถามนัก
มา เอา
นักโภชนาการอาหารสัตว์นะคะ
เอามานี่เอามานี่ยกมานี่
ว่าสามารถให้กินอะไรได้บ้าง อย่างอ้อยก็กินได้แต่กินได้น้อย
ก็คอมันถ้ากินอ้อยเยอะคอจะบวม
นะคะ ถ้ากินอ้อยเยอะคอจะบวมนะคะ แล้วก็ตอนแรกก็ถามว่าแตงโมเนี่ยมันมันมันดูสวยมันดูอะไรอย่างนี้ดีเนาะ มันดูใหญ่ดีนะคะ น่าจะอร่อยแดงๆอะไรเงี้ย พี่นัทก็บอกไม่เอาสารเยอะ
กิน
นะคะ ก็ให้กินกล้วยนี่แหละ
โอ้
ไม่เอา
กล้วยก็เป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดานะนะคะ
อ่ะ
สำรวจไงเหมือนเด็กเวลาแบบป้อนอาหารก็แบบเดินเล่นแล้วก็กลับมากินใหม่อะไรเงี้ย
พรุ่งนี้ทุกท่านก็จะลุ้นกันนะคะ
ทำตัวให้ว่างนะคะทุกคน
ทำบ่ายสองโมงนะคะ ใครทำงานอยู่นะคะ แอบเจ้านายออกมาเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
อะไร
นั่น
เอา
ถูขาถูขา พรุ่งนี้ใครทำงานก็ แอบมาเข้าห้องน้ำนะคะ ตอนช่วงบ่ายสองนะคะ เราจะเริ่มไลฟ์กันตอนบ่ายสองนะคะ
ทำอะไรอะทำอะไรน่ะทำอะไรอะ
บอ
แมวอะไอ้มิ้น
เอากับพี่มิ้นอย่างเดียว
อ่าวันนี้ช่องช่องดาวเขาไลฟ์สดอยู่แล้วคะตอนนี้
หมดแล้ว
อ่าค่ะ มาดูน้องพลอยเป็นกำลังใจให้ใครดูไม่ทันสดก็ดูแห้งก็ได้นะคะ ชน ชนไหม
เห็นไก่
เห็นไก่ มาใกล้จังเลยนะ รักกันนะเรา น้องพลอยกลับมาไม่ร้องเลยค่ะ ไม่ร้อง น้องพลอย น้องพลอยเป็น เป็น เป็นผู้บ่าวแล้วนะคะ น้องพลอยเป็นผู้บ่าวแล้ว
มา
ข้าวโพดกินได้ไหมคะ
อันนี้ของ
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องถาม ถามพี่นัทอีกทีนึงนะคะ พี่เดี่ยวข้าวโพดนี้ว่ายังไงบ้าง
ได้ครับ
กินได้ปะ
พูดได้อยู่
กินได้อยู่ใช่ปะ แต่เราจะไปหาที่ไหนอะ
เออ
ไก่อะไรไม่รู้ไก่ชน
<laughs> ตลาดเหรอ
ตลาดไง
<laughs> ข้าวโพดต้มอืม
ข้าวโพดต้มไม่ได้หรอกเขาไม่กินหรอกข้าวโพดต้มอ่ะ
ข้าวโพดต้มไม่กิน กินข้าวโพดดิบ
ใช่ใช่ใช่
คนพิจารณาตัวเองแล้วว่าไงใครอะรถองค์การ
นี่จอดเลยเอาเอานี่เอากินแน่เอากินแน่
พี่เด่น
บ่เอาทิ้ง
แถวนี้มีหญ้าหวานไหมพี่เดี่ยว
ไม่มีครับ
ยังไม่ได้ปลูก
อืม
หญ้าหวานก็กินดี
ไม่แต่เราไม่มีปลูกใช่ไหม
ใช่เราไม่มีปลูกเขามีแต่อย่างเดียวแต่หญ้าหวานเนี่ยกินดี
ที่รถตกท่อน้ำ
ไปล้างรถมาไง
อะไรอ่ะเขาซื้ออะไรมาให้ไหม
ไม่รู้
พี่แอมนะโอ้ย
ยังติดอยู่
พรุ่งนี้นะ
งานช้าง
อิตาลีนะลูก
<coughs> งานช้างปีนี้น้องจะได้ไปไหม เออหนูหนูหนูตอบไม่ได้เลยค่ะ
ต้องถามว่าจะได้จัดไหม
เพราะว่ามันต้องดูว่าจะได้จัดไหมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจัดก็ดูว่าใครจะไปควบคุม
มาเร็วมา
นะคะ
เห็นไหม
อะไรจะไปทำอะไรเมื่อกี้
มาเร็ว อินเตอร์บุรีเนี่ยมั้งนี่
<laughs>
อืม
หยิบ หยิบ
เดี๋ยวนี้นั่นแหละ
วันนี้หนู หนูแอบ หนู หนูมาแอบอยู่ตรง ตรงร่มนะคะ มันก็เลยไม่ร้อนแล้วก็คิดว่าสัญญาณน่าจะถึง โรงพยาบาลช้างสุรินทร์มีเหรอคะ พี่ตุ๊กตาบอกว่าให้แอบไปตัดที่โรงพยาบาลช้างสุรินทร์ หนูจะออกนอกพื้นที่ไปได้ไหมเนี่ย
เก็บ
ถ้าหนูออกไปหนูจะกลับมาไม่ทันนะคะ <laughs> ระยะทางค่อนข้างไกลขับรถไปน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมง กลับมาก็อีกหนึ่งชั่วโมง ตัดอีกหนึ่งชั่วโมง สามชั่วโมงเลยนะคะ
มาเบียนมาแล้วอยู่ในมือแล้วเอาทิ้งแล้วลูก บนสูง
ปะ
มาเร็ว มาเร็วมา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 
พลอย
ไปหา
น้องกินข้าวโพดต้ม เดี๋ยวต้องถามพี่หมอนัทอีกทีนึงนะคะว่า น้องกินอะไรได้บ้างข้าวโพดต้มดีต่อสุขภาพไหมนะคะ ประมาณนี้นะคะ
มามาหน่อยปะเออมา
ปล่อยปล่อย
โอ้ยพลอยตาหายหมดแล้วดูชุบแป้งทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวน่าจะเร็วๆนี้ จะได้ติดเน็ตแล้วนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปอาศัยข้างบ้านเน็ตข้างบ้านแล้วนะคะ น่าจะได้เน็ตเร็วๆนี้นะคะ
มา มามีน้องมา
เอาหญ้ากับแก้ให้น้องกินโลดค่ะน้องอ้อม
อยากกับแก้
หญ้ากับแก้คืออะไร
อยากกับแก้ก็กินดีอยู่
<laughs> หญ้ากับแก้แถวนี้มีไหม
มีมีมี
มีใช่ไหมคะ ต้นกล้วย สวนกล้วย สวนกล้วยเราจะมีหญ้ากับแก้เยอะ มันหน้าตายังไงอะ หญ้ากับแก้ หน้าตาอย่างไร หญ้าตุ๊กแกเหรอ
เออไอ้ตุ๊กแกเลย
เออตุ๊กแกร้องกับแก
ไม่รู้จะอยากตุ๊กแก
ไม่รู้จักนะ หญ้าตุ๊กแกบ้านบัวบานมีเยอะ ถ้าเกิดอ้อมรู้จักหน้าตามันนะคะ อ้อมก็คงจะ จะว่าแถวไหนเยอะ ในในคอกเรามีไหมพี่เดี่ยว
ตัดออกแล้ว
อ๋อ ตัดออกแล้ว มันต้นมันใหญ่ไหมอ่ะ
ไม่ใหญ่เป็นเล็ก
อืม <laughs> ใช่ค่ะ เราน้องพลอยเป็นเหมือนนักกีฬาค่ะ พี่ชิชนกต้องมีนักโภชนาการดูแลเรื่องอาหารใช่ค่ะ ก็คือเอ่อคุณหมอก็จะดูแล ดูแลช้างทุกเชือกนะคะ อย่างอย่างเช่นถ้าเกิดว่าช้างไหนมีอาการอะไรยังไงเหมือนเหมือนเช่นพังแพลนะคะที่ป่วยที่ป่วยแล้วก็มีอาการอ่าช่องคลอดบวมเนี่ยก็คือคุณหมอก็คาดว่านั้นน้ำหนักเยอะเกินแล้วก็แบบการรับน้ำหนักอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเขาก็ต้อง ควบคุมอาหารควบคุมค่อยๆลดควบคุมอาหารประมาณนี้นะคะ น้องพลอยก็เช่นกันคุณหมอก็จะดูแลทั้งสุขภาพแล้วก็เรื่องอาหารนะคะว่าเราให้กินอะไรได้มากเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้นะคะ
เสียงไม่ออก อยู่
เรามีนักโภชนาการที่ดูแลทั้งพลอยแล้วก็จิ๋มเลยนะคะ
นี่
หาแต่ของไม่ดีกินเนี่ยมันนี่ดิ
เนาะ เบื่อ
ไก่มาเยอะแล้วพลอย ไก่มาเยอะแล้ว ไม่ไล่แล้วนะคะ เป็นเพื่อนกันไปแล้วนะคะ พลอยกับไก่ บ้านถ้าพ่อขุมทรัพย์ขายจะซื้อมาให้นะญาติตุ๊กแก ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดขายนะคะ มาทัน น่าจะจัดโต๊ะจีนประมาณสักบ่ายสองของวันจันทร์เหมือนกันนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี สั่งมาให้เลย ถ้าช่องไหนเขาขายค่ะ ย่าดี ย่าดีสุด ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะเอามาให้นะคะ เอามาวันวันอาทิตย์หรือไม่ก็ตอนเช้าวันจันทร์นะคะ ตอนเช้าวันจันทร์ เพราะว่าน่าจะจัดโต๊ะจีนกันประมาณ น่าจะถ่ายทอดสดกันประมาณบ่ายสองนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
พรุ่งนี้ดิ
ไม่ใช่ วัน วันจันทร์เขามีประชุมควานช้าง เดี๋ยว เดี๋ยวต้องดูเวลาอีกทีนึงว่าจะให้น้องพลอยกินโต๊ะจีนประมาณกี่โมง
มาเลยมามามา
นะคะ ถ้าจัดบ่ายสองวันจันทร์สั่งบ้านโบบานก็ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องดูเวลาอีกทีนึงนะคะ ว่าจะจัดบ่ายสองได้ไหม
มาพลอยมาเร็ว มาเร็วมา มาเร็วมา พลอยมา
น่าจะเป็นประมาณบ่ายสองครึ่งรอประชุมควานช้างเสร็จก่อนอาจจะไปจัด
พลอยมาเร็วมา พลอยมาหน่อยมา
จัดโต๊ะจีนที่บริเวณหลังอาคารลานแสดงช้างเช่นกันนะคะตรงวงเวียนพระครูประกรรมนะคะ
มาพลอยมาเร็วมา พลอยมา มาวินมา มาวินมาเร็วมา
ตั้งแต่มาน้องพลอยไป
เออ
ไปไหว้พระครูประกรรมยังเนาะ น่าจะยังเนาะพี่เดี่ยว
ฮะ
เดี๋ยววันนั้นพาพลอยเดินไปไหว้พระครูประกรรมด้วยดีกว่าเนาะ
ได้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 
พาป้าจิ๋มไปด้วย ป้าจิ๋มก็ยังไม่เคยไปใช่ปะ
ใช่ใช่
ก็คือยังไม่เคยไป เดี๋ยววันนั้นพอ อาจจะก่อนทายหรือหลังทายนะคะ เดี๋ยวจะพาไป เพราะตรงนั้นสัญญาณ Wi-Fi ก็มี สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มีนะคะ
เออพอกินนี่วิ่ง ยืนนิ่งๆเขาให้กินเรายืนบนหงายหลัง
ใส่หัวดักแดก ใส่หัวดักแดก
สรุปจะเอาอะไร
นิ่ง
มันบ่อยากกินน้ำ
นิ่ง
<laughs>
ไม่ ไม่ไม่ไม่หิวแล้วอิ่มแล้ว
เล่นละ เล่นละ
เต็มปากอยู่เลย
กินบอล
กินอยู่มั้ง
อิ่ม
กินนะ
กินไหมจ๊ะแต่ก็กินทั้งวันเลยนะวันนี้นะรู้สึกอะ
แล้วมั้ง
ยังเคี้ยวอยู่เลย
กินยาอะไร
อืม เมลอนพี่นัทยังไม่ให้กินนะคะ
น้ำน้ำ เด็กหน่อยเนาะ
เบิ่งเบิ่งว่ะ
เราดูแลสุขภาพของน้อง
โอ้สูง ไม่ใช่สองเมตรแล้วเหรอ
ยัง พี่ พี่เดียวสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสอง
นี่ ยังไม่ถึง น่าจะร้อยหกสิบกว่า พุงกลมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาหญ้าแถวนี้แหละเนาะ มาให้น้องพลอยกินนะคะ
กินไหมล่ะ
หญ้ากับแก้เราน่าจะมี
บาน
เรามีเยอะไหมอ่ะที่แปลงหญ้าเรา
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่ใช่ไหม
อ่าย่าดอกแก้
ตัดมันกินพอได้อยู่
น้องอ้อมซื้อ Wi-Fi แบบพกพา เดี๋ยวจะมี Wi-Fi มาติดที่บ้านนี้แล้วค่ะ ตอน
สองสามวันนี้เลย
ในภายในสองสามวันนี้แหละค่ะ น้องพลอยน้ำหนักเท่าไหร่แล้วคะ เนื่องจากว่าตอนนี้โรงพยาบาลยังปิดอยู่นะคะ เลยยังไม่ได้ ขึ้นไปชั่งน้ำหนักนะคะ หลังวันที่สิบสี่น่าจะสามารถขึ้นไปชั่งน้ำหนักได้นะคะ
ไปไปในคอกไหม ไปวิ่งในคอกดีกว่าไป
อืมไปวิ่งในคอกดีกว่ามั้ย
พลอยชอบกินข้าวหลามด้วย <laughs> ไปทางไหนดี สูงขึ้นหุ่นดีไม่อ้วนไม่ผอมเพราะผมหล่อเหมือนพ่อโบอิ้งครับ ขอบคุณค่ะ ผมจะหล่อๆเลยนะคะ คอกใหญ่มาก หนูไม่รู้จะเดินไปทางไหนดีนะคะ หญ้าก็เต็มเลย อาหารก็เต็มเลย ไก่ก็มีให้เล่นเป็นเพื่อนนะคะ ทับสลับยังอ้วนได้น้องพลอยก็ต้องอ้วนได้เช่นกันค่ะ ใช่ค่ะ น้องพลอยก็อ้วน
เอ้ยอาหารเย็นน้อยเด้อ
<laughs>
กินทั้งวัน
มันอิ่มเลย
เล่น อิ่มแล้วเล่น
อัด
ดูท้องดิ
แล้ว
อัดมันเยอะแล้วมันมันไม่ค่อยกินแล้วมันอิ่มหมด
ฟุตบอลยังไม่มาเลยค่ะ ฟุตบอล แต่มีอันฮูลาฮูปบ่
ฟุตบอลน้อย
ฟุตบอลน้อย พลอยกับไก่เป็นของคู่กัน พลอยไล่ไก่ปีนคอก มาอยู่นี่พลอยไม่ปีนคอกเลยนะคะ ใช่ไหมพี่เดี่ยว
ไม่
มาอยู่นี่
มันสูงคอกสูง
มันมันคอกมันใหญ่แล้วมัน มันเดินเดินเด่นมากกว่า
มาอยู่นี่ มาอยู่นี่ไม่ปีนเลยนะคะคอกมันใหญ่
เพราะว่าคอกมันใหญ่ มันสามารถเดินได้ไกลไปเรื่อย
ใหญ่กว้างกว่า
แล้วก็ ฟุตบอล ฟุตบอลเป็นบอลยังไงดี บอลแบบแบบคนเตะอย่างนี้บ่
ๆที่มีอ่ะ
บนเล็กก็ได้
เดี๋ยวลอง แต่เหมือนเราจะมีฟุตบอลอยู่ไหมเฟิร์น
อืม
มาแล้ว
โอ้แสดงว่าไม่รู้นะคิดแบบตัวเองแล้ว
<laughs> พลอยเมินทุกคนนะคะวันนี้ บอลโยคะ อ๋อ ลูกบอลลูกใหญ่ๆใช่ไหมคะ ลูกบอลลูกใหญ่ๆนุ่มๆแบบนั่งได้ ลูกบอลโยคะ นี่นะคะ มาหาพี่เดี่ยว พี่เดี่ยวอยู่มุมนี้
เฮ้ยไม่ต้องรักขนาดนั้น
<laughs>
ไปเลยนุ่นกล้วยอยู่ทางนู้น
เอาไหมเนี่ยเอาไหม อุ้ย คุณก็มาพิงคุณก็มาพิงฉันนะคะ
ไม่กิน เดี๋ยวตอนนี้ก็เกือบจะห้าโมงแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราขอตัวลากลับบ้านกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ่ายสองโมงน้องพลอยจะพาทุกท่านไปดูการทายผลบอลนะคะ ศึกชิงชิงชิงแชมป์นะคะ พูด พูดจะพูดไม่ถูกแล้ว ชิงแชมป์ยูโรนะคะ สองพันยี่สิบ นะคะพลอยบ๊ายบายนะลูก พี่อ้อมกลับก่อน
กลับกันเลยลูกสวัสดีสวยกัน
ครับ
สวัสดีสวยกันลูกั
คร บ
ลูกสาวลุงดีสวัสดีสวย สวัสดีสวยลูก
เสียงยังกินกล้วยอยู่
สวัสดีสวยสวัสดีสวยลูกเออ
บ๊ายบาย พี่อ้อมกลับแล้วนะ บายค่ะ กลับก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ่ายสองโมงนะคะ อย่าลืมนะคะ มีนัดกันบ่ายสอง สวัสดีค่ะ